ชุด
คุณ
ไปเต้ยสิแล้วก็โอ๊ยไม่ไปเปลี่ยนชุดสิ
อ่ะเปลี่ยนกับเปลี่ยนซะบ่อยากเถียงละอ่ะเปลี่ยนกับเปลี่ยนซะ
โอ้หมายถึงว่าฉากหนึงแล้วก็ลงมาเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเต้ย
เอาก็มาใส่
จัดการแม่ว่าทำงาน
เขาส่งจากโน่นไง แท็บเล็ตทำงานส่งจากโน่นกราฟิกอยู่นี่ เข้าใจบอ มีคนมาดูหน้าเวทีข้าง mix มันจะเป็นแท็บเล็ตดูแค่แท็บเล็ตแต่ว่าเครื่อง mix อยู่นี่ ถ้ามันขัดข้องอ่ะ ถ้าขัดข้องจากตัวนั้นปุ๊บวิ่งมาจากนี้เลย มันจะง่ายไวกว่ากัน
สัญญาณมันจะดีกว่ากันแมันบ่
แมน
มันน่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะเลยต้องเอามาตั้ง
แม่น
ไม่มีคนขอ
เสียง
ไม่มันนี่สัญญาณมันรบกวนหรือเปล่า
ดูความหักดูความคิดฮอดนะครับส่งกำลังใจ นะครับสายเลือดนักสู้ครับ เป็นกำลังใจให้คุณแม่โอ้กำลังดีขึ้นตามลำดับแล้วนะครับขอบคุณหลายๆ
มื้อนี้ FC มาหลาย เตรียมตัวเลยจบแบบเท่ๆแน่นอน
ขอบคุณหลายๆ FC สาวน้อยผู้ใดติดตามทางโซเชียลนะครับ
ก็เข้าใจว่ามานั่งอย่าง
ช่วงนี้กำลังถ่ายหนังนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนก็ถ่ายหนังไปแล้ว นะครับขอบคุณภาพยนตร์เรื่องหยังครับ โอ้สุดยอดที่
ไป
หนังเข่าโล่งนะครับในสังกะสีเฮาหลายพันคนในตอนนี้ครับ หวังว่าพี่น้องคงไปเบิ่งหนังเนาะ ฝากไว้นะครับภาพยนตร์ทางพ่อ
เอากล้องไปวางเดี๋ยวนี้เพื่อที่สิมาได้
นะครับเป็นภาพยนตร์ของว่ารักของคนอีสานครับโดยหมอลำเป็นคนสั่ง
ซอย
คณะแรกนะครับที่เฮ็ดหนังนะครับฝากไว้นำแล้วกันศิลปินดาราหลายๆคนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับ
EDM บอก
เอาเงียบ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 
E EM พร้อมแล้วค่ะคุณ
คนโสดหน้าตาดีส่งเสียงมาครับ มีซิงเกิลใหม่นะครับคืนนี้เลย ขอเสียงคนไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตนหน่อยแล้ว เราเป็นกำลังใจวัยรุ่นครับ EDM เพชรบ้านแพง เตรียมตัวโยกย้ายแล้วนะจ๊ะ
ยายากับแม่ฉันฆ่าผู้ใดทำ
เตรียมตัวโยกย้ายเลยจ้ะ
อะไรครับพี่และสิฟันคอนเทนต์
รอบนี้มีบทลงโทษคนโสดนะครับ
ย่า ย่าไปไหนย่ากลับมา
วัยรุ่นส่งเสียงเตรียมตัว Let's go.
เพลงอย่างนี้ อีหลาลองใจไหมเนี่ยเพลง
รับไว้รับไว้
ยังมาเนี่ยมัน
Let's go, let's go. มีแขนใส่แขนมีขาใส่ขา มีหัวใส่หัวมีผัวแล้วนั่งอยู่เฉยๆเลยจ้ะ อย่ามาอย่ามา ขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณทีมงานป๋าช่วยพาม่วน ขอบคุณสำหรับหญิงดาวเขียนเบียนครับ มีสูใหม่ครับคนนี้เลยครับ ขอเสียงคนมักมวนนะแล้ว อย่าไป
ไปได้เราเด้เพราะว่า พัก3 นาที
ขอเสียงคนจะว่าผัวเพิ่มเลยจ้า
แต่ว่าปกติตรงนี้ก็จะได้ประมาณ
ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเลยครับ คนอีสาน เลือดอีสาน หัวใจอีสานหักแพงแบ่งปันกันครับ กับศิลปินลูกอีสานเลือดอีสานคนนี้ รางวัลอันดับหนึ่งของชับลึกอวอร์ดฤดูกาลที่แล้ว พบกับศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งพบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านสาวหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่น้องน้องใหม่ ขวัญใจนางเด้อแฟนบอสโจอยู่ว่าที่แฟน เราเป็นแฟนขอความแรงใจ
ศิลปินเลือดอีสานครับลูกหลานจากศรีสะเกษ
วันนี้ยังลูกมันจะบอกว่า ผู้ใดไปรอด
กวนลูกแค่อย่าง
พ่ออยู่
พ่อสิ
พ่อมันกวน
พ่อโจแม่
พ่อโจมันกวน
พ่อโจมากวนเนี่ย
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมีออีสานยังคง คงมีแถวนี้ โอบกอดใจอีสาน บ่มี
แต่ก็ยังดีกว่า
เปิดตัวแก้วน้ำมา
เอามีเปิดตัวแก้วน้ำมาพ่อมา เอา
เวลามันโจจัง